สบายดีพี่น้องสบายดี fc ที่ติดตามเบิร์สุกูสุคนสบายดีพี่น้องที่ว่าอยู่ประเทศลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่พี่น้องมื่อนี้เฮ้าพาพี่น้องนี้ห่อนมาเพิ่งเย็นพี่น้องพอาาบ้านเฮ้าน่ะพ่นตกได้สามหมื่นลวพี่น้องแต่ว่าตกหมื่นละเม็ดยังไงคือเก่ากุ้มกุ้มอยู่แต่ว่าพ่นที่ตกแล้วกันมันตกหมื่นละเม็ดมันตกแห้งอยู่มันตกแห้งอยู่สวรรค์พี่น้องแต่ยูเฮ้าน่ะมันนรกมนเลยบ่ตกแห้งก็หยอกเล้พี่น้องตกแห้งอยู่สวรรค์ในเขตพุทธแต่ว่าบ้านเฮาเนี่ย มันจังไหนเดาเฉยเบิ่งเลยพี่น้องนี่ยังยี่ฝุ่นเก่าแต่บ้านเขาจอะในแห้งกว่าบ้านเท่าน้ะอยู่ในแห้งกว่าแห้งกว่าบ้านนะฮะมอแห้ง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 กว่าบ้านนาได้นำหงกูยืบานเท่าน่ะกีฝุ่นยังไงกลุ่มๆคือเก่าอยู่ขนาดบ่าต๊กสามหมื่นแล้วมาเต่มตังไง มอญมหนลยเอ๋อซีมเบอร์เป็นอะไรหอมตัวตัวใหญ่กับตัวน้อยตัวใดแสียบวะปลาย่างรสชาติหอมรสชาติคือยอมผมรสชาติคือกันมาจากอีกทีกับมึงจุดตังบ้านเรามึงเหนือมันที่น้องหอมหอมอันเดียวกันเลยรสชาติคกลิ่นเดียวกันเลยว่าไรรสชาติแจะข้าวเป็นบบางว่าไปหานแล้วมาเห็ดอันทรงผมเห็ดเจียววะ อืมแซ่บคือกันเลยเด่ะหักหมางใหญ่กว่าสิอิ่มกว่าอืมบ่เบื่อติบ้านทำคือหมากเพีเดียวบ้านทำมันหมากหน่อยมันหมากใหญ่ไปเดี๋ยวลงน้องมาเนี๋ยต้นมลายเนาะป้อมเดี๋ยวติตโรนี่นะต้องหำวันหัวแตกรถเนาะต้องเปลี่ยนหมอนรองหน่อยลายเลยเนาะจะบอกย่งใหญ่หมากใหญ่เลยเนาะ เออแห้งเหมือนนีเออ,เอ,อ,เอ,อน้ำคลองนี่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่เนาะตรงไว้เลยครับใช่กี่เนี่ยนะครับเนี่ยแม่งขับเนี่ยแม่งขับ ได้ไหมเราพี่น้องปลาตัวแรกปลาสูตรตัวทอิท <c ười> เพื่อสิได้คิดว่าสิบัวได้แล้วนะเหมือนนี้อืมก้อนหน่อยเดียวนะตัวว่ใหญ่เป็นได้จริงองแอบ,บแอบ,บแบบอบแอบเกี่ยวหนำขึ้นเข้ามาเปลี่ยนนนำขึ้นแต่ว่ามันขึ้นกลางคืนเนาะยังมือสองมันก็นลงเลยพี่น้องลงองน้อยหนึ่งนี่เห็นแตะครองมัน <c oughs> ได้ปลาอัอนนี้อีกแล้วพี่น้องได้สองตัวแล้วได้สองตัวแล้วปลากระทงปลาอันนี้ก็ก,กินเบ็ดเหีืยก,กับปลาสัมกันถึกใจหอยปิ้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องน่าเสียนปลาสูตร น้ำน่าเคืองเล่าทุกคนตัวใหญ่เต๋อน่ะสิตัวใหญ่เต๋ออยู่มันดึงเบ็ดมันดึงแห้งเลยปลาสูตรทุกคนเห็นโตแล้วตัวใหญ่เต๋อแต่ว่าปลาสูตรน้ำไลยมันสีมันสีนสแห้งกว่าปลาสูตรอันน้ำนิ่งข้าเจา้าอ่ะนี่คือเราเห็นนี่แหละ ดินแห้งขนาดโอ้กระสุนน้ำไหลแนว้อใสกบวบงมีแบบเด็กับขึ้นไปตะพังเด็กขึ้นว่าทีมเวทไว้แหละลอยมาเอาเนี่ย เอิ่อญบอกให้อายมาเอาแล้วถิ่มเบ็ดไว้ตอนแรกกับพักกัญญานนำพี่น้องบันเนี้ยมาดูบ้าห้ามหน่อยพปเริ่มประมาทแล้วเด้อยู่กลางน้ำคลองพืนี่าก็ได้โตที่ซองเหมือนนี้นะแต่ว่าถ้าร่วมปลาๆโตอื่นกะดาลาโตจบแล้วบ้าห้ามหน่อยก็ได้สองโตกับพอพอได้อยู่งมาอนี้ยสีบะมาณกับระมาณปันไดถ้าเทียบกับมือก่อน จะบว่าพอได้อยู่อาศัยความพยายามข้างในได้ปลาไหมเะได้ปลาอย่างปลาหางแดงกี่ล่ะปลาหางเหลืองเด้เออมันยืนในน้ำลายนะเข้ามาเหมือนก่อนนะก็ได้ฮะเหมือนก่อนเท่าก็ได้ปลาเนี่ยแล้วโบแม่นมึงได้ไดคือโบคือก,กันบอก มันหางมันเลื่องค่ะพีนะะะ่น้องอ๋อไปไปนันสิโตกนำ้ำบ่ใหญ่เต๋อเยอะพี่น,อน้องเย้ได้แนวกินเที่ยงแล้วแต่น้อยจังไปเห็ดกินฝ <c oughs> นอยากตกพี่น้องเลยแต่ว่าบปรดรตกขึ้นซื้อๆบางจุดที่เราอยู่นะป่ะเป็นมองงามเลยมองนี้นะถ้าได้แอนเสือสู้ชีพหรือว่าได้เหื้อพี่น้องมาลองลงในน้ำนะมวน เงาแบบแคาขยักนะลองไปเลยใกล้ๆแล้วพี่น้องไอ้แนมเห็นนั่นเฮือนอันของพี่น้องทั้งพังอันไทยเป็นอันอำเภอสนุมานเห็นเฮือนเรามักใหญ่เราประมาณประมาณบ่อหอดกิโลดอกขอไปตำรวจจับมาบ่ได้ยึดเบ็ดยึดป้าก็เดียว เมือนี้มีทั้งเบ็ดทั้งแห่พี่น้องเบิ่งอ้ายแล้วจอบปลาปลามันขึ้นมาในอันหลอกหนำมันขึ้นมาหาไข่นี่กวัวบากนี่นี่มันจะไปหนีแม่วน่ะมัอยู่ในหนีแล้วแม่ลูกมาแหลนบึนแล้วจะมาไล่มันแล้วเธอหนึ่งอีกบ่หน้ามองกูหยามมันมาสั่นแหลนไปกูซ้ำอ่ะเห้ ยญ่ประคอตัวนี้สำแกนประดุกบัวนี้เห็ดเราได้ความจิอยว่ะคือมัมีมุ้ยมองจิกเอาขึ้นเทิงเรามันม้ยหมอจิกใช่เอ้มูมียังดอกมัไจะเป็นหลืบกี่มันของน่นะภารกิจล่าปลาขึ้นมาผักไข่มันอยู่อยู่บนอ้ เห็นตะปนินหน่อยลังงอยู่อยู่เจ้าเห็นบังไดนี่ไอ้กินพอแล้วพอแล้วแ้แเียขาดได้เจ้ด้ครับเียกองขาอยู่ไหองดินดีแต่ว่า็นขากเราเห็นขาะจับเครื่องนึ่งนี่แหละเห็นนีู่กก่อนเห็นนี่ เวทได้โดยเวทเอาโดยเฮเหยยบมันได้ก้อนมึงเหยยบนี่ีด้เอ้นอนทับเอนี่ได้นี้ได้เหยยบจีนยันหนงนี้ทังนี้นี่เอนี่นี่้างนี่จัดจัดจลจัดลกูจะไปจออมา่ลุยแล้วอย่าว่าได้มาแตีลังกาขวามเห็นขะีไนี่นก็ออกไปห่วยเลชิย <isolation> <exercise> ูอ <museums sau> ึนเถอะโอ้ยคุกเฮยไปย นี่ตะเกียกเกลือกลึอกลือ๋อกหรือปะจ๊กงอมงอมมันคือหมอนผื่นท้องกระแด้ไว้กลัวแล้วอย่ามันออกหรือปะงอมเกลือฮะแจ๊กเลยดินแห้งลี่รอหาซิปหาซิปบัได้สัมผีน้องมันนั่นน่ะมันอยู่ในอันมันขึ้นมาอย่างนี้มองตื้นตืดนี่เอาแห้ลัดเอาเบอรมันมาแล้วหลัดบ่อยู่มันตัวใหญ่ประคองสิตัวประมาณสัมสัมแขนนี่แหละ แต่ว่ามันแห้งแห้งเอมันเห็ดปุดไปเลยจะไปตอนไหนบุหงจะมันออกตอนนี้หรือบอ่อออเย็นเดยมาได้ไม่นองเล่น,น้ำน้ำกันตอนนี้นะเอาเข่าไปกินกินเข่าเที่ยงตอนเวลาสองโมงสองโมงเนาะกินเข่าเที่ยงตอนสองโมงันถือกปลานะ่ะขอโทษโมงกับบุญยเขา่าหอยก,ก็ได้น้ำก็ได้ เผือกสิขวบไปได้มาได้นี่นะใส่เวลาพอสขขมควรพี่น้องมันหนามแห้งมันเผือกก็ได้ร้อยง่ำจีเอาบอกไม่ได,กดก้กินข้าวอยู่กลางหนามคลองพี่น้องกินข้าวกับจีปลา <c oughs> เราตึ้งแอันนี้เนาะปลานิลนหน่อยปล<ะ>านิลนหน่อยนะปลาในตัวไหนตัวนะี้ปลานิลตัวน้ำหน่อยนะปลาในบอกปลาตะเพียนตัวนีน้ดขึ้นหน่อยสิแม่มันไปเซิร์ นั่นมาให้กูเก้าไปก็คือเมาจอดฟังไทยหัวว่ะคน,นะบบกว่าอ๋เล่าก็คือไม่ใช่ป่ะก็คือไมนต้องกดละก็เล่าอย่แล้ว นี่มานมาอีกแล้วนะหก้กกินเขาว่หน่อยทันไดอิอม่มจังย่งเขาอยู่แม่ <c oughs> ปลาจุดตัแรกต่วแรกนี่คือบุแมบปลาฉุดนี่บุบคือบัวนั่นนะไม่คือซีแั่วนี่ปลาฉุดจุดปลาฉุดแล้ว รอบแรกพี่น้องอากากินเข่ากินเข่าแล้วแต่ห้าผู้เดียวทำหน่อยแต่แล้วเอามันก็เป็นตัวนัหนนี่บอะอากาคือคือกันดำหน่อยห่างมันแต่ว่ามันขาวคือปลาต่างอื่นเนี่เนาะมันคือปลาสูตรมันมีจุดดำนิดนี่เก็จเก็บมันดำนะแต่ดูไนเจี๊ยบผมก็ดำก็ดำบ่เหมือนกันบเย็นระแดงคือก็ตั้งฝืนน่เออตามเนี่ยคือปลาตะเพียนนี่เนาะ เขาเอิ่นปลาอย่งนอกกเขาเอิ่นเออมัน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 บวคือกันเนาะเด้อพี่น้องเบวกคือประชดนะบวคือปากกับบวคือเนาะปลาอย <laughs> ังพี่นอ้องคอมเมนต์มาเด้อแต่ว่าเอ,อ๊ <laughs> ะแต่ว่าแต่ว่าเ่า,าได้นั่นนี่น้ำมนั <laughs> นนี่ป่ะเดี๋ยวไปหาเบิกงโตต่อไปพี่น้องอใส่ก่อนเก็บ่ยแบบก่อนเดี๋ยวจากตัวเลยบึมาเบิรงกด้วยหาเบิรงกคนงานด้วยหนึ่งสองสามสี่หาหาตเฉพาะปลาตัวที่ใหญ่ๆเนี่ยถฮาก็ได้หาตัป่ะ Thích ý đọc nóng thích ý đọc nóng thích ý đọc nóng và hôm nay không phải không phải kim ba không quá à lần nữa nó phải nhau và sự việc ở ngoài đây ba dạng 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 <laughs> ba, ba, <cười> ba. แต่แรกนหลินันเล่นโตมัเลยจับจับจับหนสัตว์เป็นใหญ่เลยโอ้ยเจ้าเจ้าอย่าไปสูบมันได้มันหลินตามเบรกเวทซะก็เอาเป็นก็เอาก็ส่งเฮาปลาไปหระจัก็ส่งเฮ้งก็ดียอยกิเออเด้อฮะอ๋อมตัวใหญ่นะเออัวมัใหญ่สุนีเจ้าปลาสูบหัวเจเอาเห็นบอกเต็มนะ เอ,อยในหางบดได้ดำนะค่ะกั๊กั๊มกั๊มแน่นๆก่อนมันจะไปมาลิพี่น้องเลยได้ซองโตติดต่อกันข้าข้ากับเคยได้มืินนี่นะไ <c oughs> อเงี้ย <c oughs> เล็บอันนี้มันคือเป็ดนี่คือจ <c oughs> <c oughs> องอันก็ไม่เป้นเลยย่งเบ็ดยังไปของกันายแท้ในอะนั้นของกันเปิดซ้ำกันปูดเนี่ยนะก่อนนะปูดเนี่ยกันไอกีเทลเนี่ยกูได้撒เนี่ยจะกันยางที่ทางหลังพี่ ข้างหลังใช่อ้าถือต้มบิดนะค่ข่อยนีะคือว่าตำไค่อยๆนี่ปลาเนี่ย,ย,ย,ยป,ป,<ะ>ปจักสุก,กตำนะครับไม่นี่แหะไม่นนหิือมันกินอยูะเพิ่มกะต้มบิดก้อยาาอ่านของปลาของคนอ่ะเออเมื่อไรพี่น้องวันนี้ปลาก็ได้อยู่ประมาณประมาณโลโลโลสองโล,ลอะไรอ่างเงี้ยหอกสองโลเนาะนี่ปลาสูตรกับจักปลายังเบาหน่อยเพิ่มได้นะแต่กับปลากระทงน้ำปลากระทงสองสามตัวเลย เดี๋ยวท่านกราบทุกคนแบบนี้วินาทงส่งยินขอบคุณปลากระทงสองตัวมาอันนั้นนะนะมึงเนาะโอ้ได้ยหกได้เมื่อนี้รบมาปลากระทงบักขึ้อของหรือที่แห่ที่แห่ก็ได้อะ้จก เธนอกเอินมาหอยที่นี่และฟินอ่ได้ปลามาหายลูกเจ้ากินแล้ตสองล้องลเน้าน้องก็บมี่หละไปแต่เจ้าจนคำอ่ะกระแป้งกับมีอ่ะมีกระปอมไปสิดกับปอมไปกไปสิดกับปอมถึงอยู่คนละสองโตัะเอาหน่งสองก้อดีก้อนหน่งสี่ กปะเขาได้ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวจองตัวจริงจริงเลือกปลาทำหน่อยบ่เาได้จริงกัไหนปลาอย่างน้อยบาวหนอยางเลี้ยงเลยก็เป็ปลาเา้าฮะเ้ เน่งบันี่จริงเอ้ยมงกันกริงกับันเป็นากิงก่ง,งอย่ามาใส่นะกับลลูนี่ลูกนี่นี่ตน,นี้ตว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 น,นี้่ปันเป็น,นากิ่งเนาะอเย

โอเคพี่น้องเห็ดกินตักยีลาบหรือซิ่ปิ้งเมื่อนี้ที่ว่ามันแต่อยู่แต่ว่าบอร์สามมือก่อนบอร์เด็ตัวใหญ่อ่าทำหน่อยเบสตัวได้บอร์ถึกปลาน่ะโยนขึ้นล่างเหล่ากูได้นี่ตัวได้ถือปลาหน่อยบูซาเบสมีเบสมันเบสมวลมันอีกสูบไม่ได้ตีรถเลยสูไปกี่ล้านไม่รู้ คุ้มแต่อยากสูบยาบรรถุกับโมซูข่านแก้วเลยไปไปไปคนบประมาณเลยคนบประมาณโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สี่ข้อพี่ด้วยสำนีกอนพี่น้องไปหากินดองก่อนมีแต่งานดองเสมอนี่กินยาแมลง